สวัสดีครับผมพี่น้องโอเล่ จี เค นะครับผมพี่ชายบอสคอยฝนตกนะครับผมฝนตกแรงมากนะครับผมที่อำเภอแก่งคอยนะครับผมจังหวัดสระบุรีนะครับ ฝนตกเป็นชั่วโมงแล้วนะครับผมยังไม่ไม่หยุดนะครับผม นี่ก็น่าจะเป็นชั่วโมงแล้วนะตั้งแต่บ่ายโมงกว่าๆเนาะ ยังยังไม่ตกยังไม่หยุดเลยนะครับผมดูสภาพน้ำเริ่มจะ มา ค่อนข้างจะเยอะเนาะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมฝนตกเนี่ย ฝนตกนะครับผม ฝนตก ตรงสนามหญ้าที่เห็นนะครับผมสนามหญ้าเนาะ ก็เปียกหมดแล้วเนาะก็ท่วมสนามหญ้าหมดแล้วเนาะ ก็ เย็นนี้คงไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะครับผมก็มีคิวต้องรดน้ำต้นไม้ทุกวันนะครับตอนเย็นก็วันนี้ก็คง คงไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะครับฝนตกนะครับ ดูสภาพอากาศนะครับนี่นะครับ สภาพอากาศวันนี้นะครับผม ก็เป็นอย่างนี้นะครับผมช่วงนี้หน้าเข้า มันเป็น พายุนะครับผมติดกับไป เข้าหน้าฝนพอดีนะครับผมนี่นะครับ สภาพฝนตกนะครับผมที่ทำงานเล่นะครับผมในที่ทำงานของเล่นะครับผมเล่ วันนี้เข้าเวรก็เลยมาไลฟ์สดตอนฝนตกนะครับ ดูสภาพฝนตกนะครับผมลงลงเม็ดนะครับผม ดูต่ำๆนะครับผมสภาพ ตกแรงนะครับผมแรงมากเลยนะครับผมพี่น้องนะครับ ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็มีพายุเข้านะครับผมสี่ห้าวันนี้เนาะฝากเป็นกำฝาก เป็นกำลังใจทุกเป็นเป็นกำลังใจทุกคนนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็มีทั้งลมทั้งฝนนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้นะครับฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็มีพายุ เข้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสามสี่วันนี้นะครับผมมีพายุเข้า ของประเทศไทยนะครับผมฝากดูแลด้วยนะครับผมเรื่องบ้านเรื่องอะไรนะครับผม ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเพราะช่วงนี้ก็ ฝนตกนะครับผม ก็ช่วงนี้น่าจะเห็ดนะน่าจะออกเห็ดทั้งเห็ดทั้งอึ่งนะครับผม ก็ฝากดูแลนะครับไปหาเห็ดหาอึ่งนะครับผม หน้าฝนนะครับฟ้าฝนนะครับฝากดูแล ตัวเองด้วยนะครับผมอันตรายนะครับผมก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมเพราะว่าฝนตกนะครับผม นี่ก็มานั่งไลฟ์ให้พี่น้องชมนะครับผมตาม ที่เราเราไลฟ์ให้ได้นะครับผม นี่ก็คือความคืบหน้าของวันนี้นะครับผม ของวันนี้นะครับผมฝนก็ตก ตามที่เห็นนี้นะครับผม นู่นนะครับมือมันมืดมาหมดแล้วนะครับมันมืด ดูบนท้องฟ้านะครับผมมี น่าจะอีกยาวนะครับผม กลัวจังเลยกลัวน้ำท่วมนะครับผมถ้าท่วมนี่ก็ต้องได้ออกนะครับผมแต่เราก็ได้เตรียม เตรียมเครื่องสูบน้ำไว้แล้วนะครับผมเตรียมเครื่องสูบน้ำเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับ ไว้ช่วยเหลือพี่ๆน้องเนาะที่เขาเดือดร้อนนะครับผมได้ก็ได้เตรียม ไว้หมดแล้วนะครับผม ดูครับดูดูฝนนะครับผมชุ่มฉ่ำนะครับเย็นดีสบายนะครับผมเย็นสบาย นี่นี่ก็ยังไลฟ์ให้ให้พี่น้องชมแต่ไม่มีฟ้านะครับผมไม่มีลมไม่มีฟ้าก็พอไลฟ์ได้อยู่นะครับ พอไลฟ์ให้พี่น้องชมได้นะครับผมฝนตกนะครับผม ตกก็พอ ให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศตอนฝนตกนะครับผม ว่า เป็นยังไงเนาะดูแล้วอีกยาวเลยนะครับผมดูสภาพแล้วอีกน่าจะอีกยาวนะครับผม นี่ก็เป็นชั่วโมงแล้วนะครับผมนี่ก็ไม่ดูเวลาเนาะว่ากี่โมงแล้วเนาะ ตกตั้งแต่บ่ายโมง สิบ บ่ายโมงสิบหรือบ่ายโมงยี่สิบประมาณนี้นะครับผมนี่ก็ตอนเลขขึ้นไลฟ์นี่ก็ไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็ลงคลิปเนี่ยก็นานเหมือนกันนะครับผมนานเหมือนกัน ที่ฝนตกนะครับผมก็เลยมา ถ่ายทอดให้พี่ๆน้องชมนะครับผมดูดูฝน นะครับผมดูฝนไป วันนี้วันฝนตกนะครับปกติได้ก็ไม่ค่อยมาถ่ายละถ่ายเป็นเป็นคลิปให้พี่น้องชมนะครับผม ตอนฝนตกนะครับผมก็วันนี้ก็ได้โอกาสเหมาะที่จะ ถ่ายให้พี่น้องชมเนาะ ว่าบรรยากาศฝนตกเป็นยังไงนะครับผมบรรยากาศฝนตกเป็นยังไง ก็ตามที่เราเรา พี่น้องเห็นนะครับผม น่าจะอีกยาวนะครับผมวันนี้น่าจะอีกยาวนะครับผม น่าจะอีกยาวดูไม่ดูมืดไปหมดเลยนะครับผม ดูมืดไปหมดเลยนะครับผม น่าดูแล้วน่าจะอีกยาวนะครับผม นี่นะครับ น่าจะอีกยาว ชีวิตนี้อีกยาวนานเลยนะครับผม ถ้าตกเยอะก็มันจะ ท่วมอีกนะครับผมท่วมเราก็ต้องได้ได้ออกไปช่วยเหลือพี่น้องเนาะ แต่ก็ต้องดูเหตุการณ์ไปเรื่อยนะครับผมถ้าทาง ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเราก็ต้องออกไป ไปช่วยเหลือพี่น้องเนาะ ตามที่เขาแจ้งขอมานะครับผมเราก็เตรียม เครื่องสูบน้ำพญานาคไว้ประมาณสองเครื่องนะครับผม แล้วก็เครื่องธรรมดาอีกประมาณสักเครื่องนะครับผม เพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องที่ แจ้งมาให้เราเข้าไปช่วยเหลือนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่มีให้กับโอเล่ จี เค ที่ใช้มอดไฟนะครับผม ขอบคุณ ครับผมสวัสดีครับ